หากคุณกำลังมองหา coin ในเกมฟีฟ่าต้องนี่เลย สิบห้า Coin Thailand ไม่ต้องกลัวโดนแบนโดนเตือน ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ หากคุณกำลังมองหาจอยเกมไปเล่นเกมกับเกมอะไรก็ช่างที่เล่นได้นะครับ นี่เลยครับเจ็ตโกยช็อปนะครับ นอกจากมีจอยแล้วยังมีแผ่นเกมเกมคอนโซลต่างๆ มากมายนะครับ ช่องทางการจัดจำหน่ายมี Facebook และ Shopee เก้าจุดเก้า สิบจุดสิบ สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด ลดราคาสะบั้นหันแหลกนะครับ ใช้โค้ด sixnut เขาจะได้จ้างผมต่อใช้โค้ด sixnut ด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม FC 24 เติมเกมมือถืออีกมากมายมีทั้งเกมออนไลน์เช่น FC Mobile ด้วยนะครับ รวดเร็วปลอดภัย ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ ใช้โค้ด sixnut มีส่วนลดเพิ่มด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel สักนิดซิกนัทกันอีกเช่นเคยนะครับผมนี่ก็เป็นอัปเดต Loading Screen นั่นเองนะครับ ก็คือ Future Star นะครับกำลังจะมาเป็น promo ถัดไปในวันศุกร์นี้นั่นเองนะครับผม ตัวหลุดก็จะมีอ่ะตัวหลุดนะครับผมก็จะมีก็คือ promo เนี้ยมันจะมีทั้งไอคอนแล้วก็เป็นตัวเด็กนะครับผมสำหรับใครที่ไม่รู้ว่า Future Star คืออะไรนะครับ Future Star ก็คือเหมือนจะเป็นแบบเอาเด็กดาวรุ่งในชีวิตจริง เอามาใส่ในเกมเอ่ออัพ stat ให้มันแบบสวยขึ้นเก่งขึ้น play style ดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผม ตัวหลุดมานะครับไอคอนก็จะมีโรนัลดินโญ่นะครับมัลดินี่รูนี่เจอราร์ดแล้วก็ไรกาดนั่นเองนะครับ เพิ่มเติมมาจะเป็นโรเบโตคาร์ลอสนั่นเองนะครับ ส่วนเด็กเนี่ยก็จะมีกานาโชเกลแลพาเมอร์นะครับผมรอตแมนเบลลี่โดกูบาวเดโบนาเฟสโบโบโบนิเฟสโบนาเฟสอะไรสักอย่างนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัวหลุดนั่นเองนะครับส่วนอีกอันนึงเนี่ยมันจะเป็น Academy สีเขียวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็น Evo หรือเปล่า น่าจะเป็น Evo อยู่แล้วนะครับผมสำหรับ Future Star Academy นั่นเองนะครับอัปเดตสำหรับวันนี้นะครับ เอ บี ซี เอ บี ซี มาเป็น Showdown เอ บี ซี นะครับผม Showdown เอ บี ซี มาเป็นเดี๋ยวผมดูก่อนนะ Showdown เป็นชุกชุก ซามูเอลผมเรียกซามูเอลแล้วกันนะครับผมกับซังกาเลนั่นเองนะครับมิลานกับ Nottingham Forest นั่นเองนะครับก็มิลานแหละดูดีสุดแล้วนะครับ weak foot สี่ skill move สี่ work rate high medium ถนัดเท้าซ้ายนะครับเล่นตำแหน่งปีกขวาได้แล้วก็เอ่อ อาร์ เอ็ม แอล อาร์ เอ็ม อาร์ ดับเบิลยู นั่นเองนะครับไนจีเรีย เอ ซี มิลานวิ่งแบบเดือดจัดนะครับผม play style มี Finishing Shot นะครับผม Rapid Flair Trickster นะครับผมแล้วก็ Playstyle Plus เป็น Quick Step นั่นเองนะครับผมค่าทำขอดูหน่อย แปดสิบสี่ กับ แปดสิบห้า ถูกเหมือนแจกฟรีนะครับผมสำหรับสังกาเลเนี่ยเป็น Playstyle Plus เป็นบล็อกนะครับแล้วก็มี Ping Pass Bruiser Sliding Tackle แล้วก็ Press Prevent นั่นเองนะครับ อืมภาษีดีกว่าก็คือซามูเอลนั่นแหละนะครับผมเพราะว่าไม่งั้นมันก็ แปลกๆปะเราถ้าเราไม่เอา เอ ซี มิลานนี่มันแปลกๆนะ มันแปลกมันแปลกจัดๆเลยนะครับผมโอเคอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงตลาดกันนิดนึงนะครับสำหรับในตัวของ อาร์ ที ที เอฟ นะครับเริ่มเตะก็คือสัปดาห์หน้านะครับวันอังคารวันพุธนะครับผมแล้วก็วันพฤหัสนะครับมันจะมี อาร์ ที ที เอฟ เนี่ยมันจะมีทั้งสองอันนะมันจะมีทั้ง ในส่วนของ แชมเปี้ยนลีกยูโรปาลีกเขาเรียกยูโรปาลีกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะน่าจะแล้วก็คอนเฟอเรนซ์ลีกก็มีเหมือนกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมมาบอกราคาก่อนว่า ราคาเป็นยังไงบ้างโอเค ราคานะครับผมเดี๋ยวมาดู squad ของ อาร์ ที ที เอฟ ก่อนนะครับ Road to the Final นะครับก็บอกราคาไปแล้วเนาะสำหรับวันนั้นนะครับผมเนี่ยตอนนี้เอเมอร์สันนะครับผมบอกไปแล้วว่า สามหมื่น ซื้อได้ตอนนี้ สี่หมื่นสี่พัน แล้วนะครับผมเอเมอร์สันเนี่ยคือมันมันราคาดีสุดแล้วแล้วก็สวยสุดนะครับมีโอกาสเข้ารอบสูงนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเวสต์แฮมด้วยเวสต์แฮมมันก็ฟอร์มดีอ่ะถึงมันจะมีแผ่วไปบ้างเนี่ยมันก็ดีอยู่นะครับผมแล้วก็กาวาดิโอนล้านหนึ่งตอนนั้นที่ผมให้ซื้อนะครับตอนนี้ราคาพุ่งกลับไปแล้วนะครับผมพุ่งสูงไปแล้วนะครับแล้วก็มีลูกากูลูกากูนี่คือมันเป็นสอง playstyle plus นะแล้วก็มันเป็นโรม่าน่าจะได้อยู่นะครับผมแล้วราฟาเอลเลอา สามจุดห้า เอ็ม นี่เกินไปหน่อยนะครับผมอ่าเปรดี้โทนี่โครส เบลลี่ซัมโบออกิซ่าได้อยู่นะครับผมซัมโบออกิซ่าได้อยู่นะเกวนดูซี่ก็อ๋อมันปรับเพดานมาแล้วนะครับพอปรับเพดานมาราคาก็แสนสอง แสนสองหนึ่งหนึ่งสองศูนย์น่ะได้อยู่เนี่ยซื้อวันเนี้ยซื้อได้นะครับผมแต่ว่าถ้าไปซื้อวันใกล้จะเตะอย่างเงี้ยไม่ได้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้มันออกแพ็คแล้วนะครับเป็น Future Star เข้ามานั่นเองนะครับผมลีก็ นี่ครับ กานาโชนะครับผมแล้วก็มีเอ่อทวิตเตอร์ของ อี เอ นะครับมันโพสต์ออกมาเองเลยนะครับผมว่าเป็นรอตแมนนั่นเองนะครับ นี่มีเป็นโรเบโตคาร์ลอสนะครับผมแล้วก็รอตแมนเป็นอันนี้นะครับผม โอ้สวยจัดนะครับเก้าหก Quick Step แล้วก็ Relentless นะครับผมตึงโคตรตึงนะครับผมสำหรับ ในส่วนของ อุ้ย มีเอนโดเข้ามาด้วยนะครับผมเป็นผู้หญิงนะครับเอนโดนะครับ แล้วก็มีคาเลนเซดอฟตัวหลุด ตามมานะครับผม โรนัลโยมาอยู่แล้วนะจ๊ะ เอ่อบาริออ ซี เอ็ม หน้าเหมือน หน้ามันเหมือนไอ้นี่เลยเนาะ แชทว่าไหม ว่าทุกคนว่าไหมมันว่าหน้ามันเหมือนยอรันเต้เลยอะ <laughs> โคตรเอานะครับผม อ่ะ ส่วนการทำเงินนะครับผมช่วงนี้ผมแนะนำไปที่ แปดสิบสี่ นะ แปดสิบสี่ แปดสิบสี่ น่าสนใจ ถ้าสมมุติว่าราคาไม่ถึง สองพัน เนี่ย bid ราคา สองพัน ขาย สองพันสองร้อย ได้นะครับรูเบนเนเวสเนี่ยผมซื้อมา อ่าผม bid ไว้ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับผม แล้วก็รอขายที่ราคา สองพัน นั่นเองนะครับผมสำหรับ ตัวของ แปดสิบสี่ นะครับ ส่วน แปดสิบห้า แปดสิบหก เนี่ย แปดสิบห้า เนี่ยรอไปซื้อเอ่อพรุ่งนี้หลังคนเปิดแพ็คนะ แปดสิบหก ก็เช่นกัน แปดสิบหก เนี่ยผมแนะนำมาอยู่ที่แบบ สิบเอ็ด เอ่อ สิบ ประมาณ สิบสี่ เค น่าจะได้อยู่นะครับ กานาโชมีหน้าครับ แต่ว่า ตัวอื่นนะเด็ก ตัวอื่นผมไม่แน่ใจว่ามีหน้าหรือเปล่า แปดเจ็ด สอง สองหมื่นสอง เลยนะ โอ้โห เดือดจัดนะครับ แล้วก็ inform squad ของสัปดาห์สัปดาห์นี้นะครับ squad ของสัปดาห์นี้ในตัวของ inform เนี่ย ราคามันจะ ตึงๆหน่อยนะ แปดห้า สองหมื่นสี่ มันจะบีบให้ตัว แปดสาม ที่เราเก็บกันมา ที่ผมให้เก็บแบบ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม เค แต่ความจริงก็คือตอนนี้ ยี่สิบสาม เค ก็ขายได้แล้วนะ เพราะว่า เอ บี ซี อันนี้มันค้ำอยู่ครับ ผมคิดว่า เอ บี ซี เอ บี ซี มันน่าจะมีตัวเดือดๆเข้ามาอยู่นะสำหรับเอ่อตัวของ เขาเรียกอะไร Future Star นะครับ แล้วก็มีข่าวหลุดออกมานะครับ อันนี้ปอนบอกว่ามี เอ บี ซี Icon Future Star มา สอง ตัวนั่นเองนะครับ ก็เพราะฉะนั้น rate สูงน่าจะได้ใช้นะครับ Inform แปดหก แปดห้า แปดหก ก็น่าจะได้ใช้เช่นเดียวกันนะครับผม ก็ผมทำ แปดสามคูณสิบ ไว้ดองไว้โคตรเยอะนะครับผมตอนนี้ประมาณ สิบ สิบ แพ็คได้อะสามวันอะสิบ ประมาณ สิบ แพ็คอะแล้วก็มี แปดสี่คูณสิบเอ็ด อีกนะครับผม เอาไว้มาเปิด Future Star เดี๋ยวเรามาตามล่าหา ดาวดวงใหม่ไอเด็กกันนะครับผมก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ ผม stream สดอยู่ใน YouTube นะครับสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปมารับชมกันได้นะครับ คลิปนี้ก็ผมซิกนะขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ เดี๋ยวมาอัปเดตวิเคราะห์ให้ว่าตัวไหนไม่เก่ง เก่งหรือไม่เก่งนะจ๊ะ บ๊ายบาย